ที่สุดของโฮมสเตย์จันทบุรีทะเลสามมื้อพร้อมกินปูไม่อั้นเก๊กฮวยมีฟองเติมฟรีที่พักนอนสบายแอร์เย็นฉ่ำยังได้ล่องแพเล่นน้ำกลางทะเลด้วยนะ
อ่าน เก่ง ที่ แถม
วันนี้ต้องพามาชูที่บ้านเรือโฮมสเตย์จันทบุรี มาถึงเขาก็เชิญเรากินมื้อเที่ยงก่อนเลย
มือ
ก็จะมีแกงส้มชะอมกุ้งหมึกผัดผงกะหรี่เส้นจันทร์และน้ำพริกไข่ปูแน่นๆกินกับไข่เจียวให้เป็นที่สุดเลยคือหมูชมวงของที่นี่พูดเลยนะว่าอร่อยที่สุดเท่าที่เคยเจอมาแล้วเขายังมีของหวานให้เรากินด้วยนะ
ผัด และยก กล้า อิ่ม
น้ำแข็งน้ำเปล่าน้ำอัดลมโซดาก็มีให้เรากินทั้งคืนแล้วเราไปขึ้นห้องพักกัน
อิ่ม
ห้องพักที่นี่ก็คือโรงแรมดีๆเลยครอบครัวเราจะได้เป็นเตียง
ครอบ
king size และเตียงเสริม3เตียงมิดชิดสะอาดสะอ้านความปังของที่นี่ก็คือทุกห้องอะมองเห็นวิวทะเลสุดลูกหูลูกตาของเรียบร้อยแล้วก็ลงมาถ่ายรูปเล่นกันความที่ข้างหน้าเป็นทะเลด้านหลังเป็นภูเขาเขามีจุดถ่ายรูปให้เราเยอะมากอากาศยังดีเหมาะกับการพักผ่อนสุดๆและแล้วก็ถึงเวลาล่องแพดูเหยี่ยวจะพาเราไปกลางทะเลจุดที่มีทะเลแหวกปล่อยให้เล่นน้ำตามใจเราเลยทางก็มีน้องเหยี่ยวบินมาต้อนรับเราเต็มไปหมดลืมบอกไปที่นี่สามารถตกปลาหน้าโฮมสเตย์ได้เลยนะกลับจากล่องแพมาเหนื่อยๆเขาก็มีของว่างให้เราด้วยเล่นทะเลยังไม่จุใจก็เชิญที่สระว่ายน้ำของเขาได้เลยมีสไลเดอร์สูงๆเสียวๆไว้ให้เราเล่นด้วยนะสนุกกันเต็มที่แล้วก็มาต่อที่มื้อเย็นกันบุฟเฟ่อาหารทะเลที่กินกันแบบไม่อั้นจานไหนหมดก็เรียกเติมได้เลยเต็มทั้งปลากุ้งปูหมึกหอยก็เป็นปูทะเลใหม่ๆสดๆบางตัวนี่ไข่แน่นคู่กับน้ำจิ้มพริกเกลือรสชาติแซ่บไข่ปูมันเนื้อหวานฉ่ำเขาก็มีทั้งกุ้งขาวและกุ้งลายเสือตัวใหญ่ๆเนื้อแน่นเด้งสู้ฟันเต็มปากเต็มคำปลากระพงทอดเขาก็จัดมาให้แบบเป็นตัวกินคู่กับน้ำยำของเขาบอกเลยนะว่าดีไม่ไหวนอกจากนี้เขายังมีทอดมันและปีกไก่ทอดด้วยจะกินเปล่าๆเป็นกับแกล้มหรือจะกินกับข้าวสวยก็ได้และเซอร์ไพรส์มากๆเลยที่นี่มีเมนูที่ไม่เหมือนใครหมึกกระตอยต้มน้ำปลาหอมๆช่วง
ห้องน้ำ และ เก็บ ด้วย แถม และ เขาจะ และ ระหว่าง อ้อน เขา สนุก เป็น จาน จัด ปู กิน กุ้ง เนื้อ คำ กิน จะ และ เป็น มีแค่
2 เดือนนี้เท่านั้นนะเพราะเป็นฤดูของมันทะเลลวกจิ้มและกุ้งแช่น้ำปลาที่นี่เขาก็มีจะบอกว่ามันอร่อยวัตถุดิบเขาดีมากสดใหม่หอยนางรมก็สดเหมือนเพิ่งแงะออกมาจากฝาหอยคู่กับเครื่องเคียงและยอดกระถินคือหวานฉ่ำบอกไปว่าทุกมื้อกินห้องแอร์เย็นสบายอีกหนึ่งความปังคือเก๊กฮวยมีฟองอ่ะเติมไม่อั้นที่มากับครอบครัวหรือกลุ่มเพื่อนต้องรักสิ่งนี้แน่ๆเครื่องดื่มแล้วก็ต้องมีนักร้องด้วยสิบอกเลยว่า
อยาก หอย กิน ลืม และ ใคร มี บอก
joy ไม่ไหวมีผลไม้ล้างปากให้ทุกคนด้วยนะจะเป็นแตงโมหรือมะม่วงที่มีน้ำจิ้มที่อร่อยมากๆเป็นรสชาติที่เรากลับบ้านมาแล้วคิดถึงตลอดเลยผ่อนให้เต็มที่และตื่นมาเจอกับมื้อเช้าที่นี่จะเป็น
เขา ไม่ว่า มาก พัก กัน
American breakfast แล้วก็ข้าวต้มขนมปังชากาแฟต่างๆ
ขนม ให้เราได้
เติมพลังก่อนกลับบ้านที่หาที่เที่ยวเราก็แนะนำอยากให้มาที่นี่อีกหนึ่งความประทับใจของเราคนละ
ใคร เป็น ใจ
1,499 จบครบกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนแท็กครอบครัวแล้วมากันเลย